แล้วนายทักษิณยังเปล่าประกาศอีกในนิตยสารไทม์ว่ารัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ ยโสโอหังเพราะได้รับการสนับสนุนจากทหารและพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เห็นไหมมันยังพูดอย่างนี้ออกไปอีก คุณเห็นหรือเปล่าพรรคประชาธิปัตย์ ทักษิณเขาเห็นอยู่แล้ว คุณไปพูดให้ตายหาคุณจะให้สุเทพพูด10 ครั้งว่าผมไม่เกี่ยว พันธมิตรมีคดีผมให้ดำเนินสุดเนี่ยมันก็ไม่เชื่อใช่ไม่ใช่ มันก็บอกว่าเราเป็นพวกกัน ซึ่งจริงๆก็เป็นพวกกัน ก็ผมยังกล้ารับเลย แล้วมึงทำไมไม่กล้ารับล่ะ เห็นหรือยัง พยายามทำให้เห็นว่าเหลืองก็ไม่เอาแดงก็ไม่เอาเพื่อความยุติธรรมไอ้ทักษิณมันมาด่าแม่คุณอยู่ในหนังสือไทม์แมกกาซีนว่าคุณกับผมนี่พวกเดียวกัน แล้วยังไปเอาใจมันได้ยังไง ก็คุณก็รู้ว่าทักษิณกับเพื่อไทยก็พวกเดียวกันกับเสื้อแดงก็พวกเดียวกันไอ้ที่มันมาด่าเรื่องของเราและคุณก็กระโดดหนีออกมามันทำให้ เราเอง ก็เสียใจ เราไม่ใช่เมียเก็บคุณนะคุณนึกจะมาเอาวันไหนก็มาเอา มีอารมณ์ก็แวะมา พอได้เป็นรัฐบาลปังก็กลับบ้านไปนุ่งกางเกงกลับบ้านแล้วก็ อย่าไปยุ่ง พอทีนี้เมียเก็บยั่วขึ้นมา ก็ยังสวยอยู่มีคนต้องการเยอะลุกขึ้นมาทาปากใส่กระโปรงแต่งตัวโป๊หน่อยออกไปเที่ยวหึงนะ เริ่มหึง เริ่มหึงออกมาด่าใหญ่เลยบอกว่าแหมพันธมิตรก็คือประชาธิปัตย์นั่นเองประชาธิปัตย์ทุกคนคือพันธมิตร เสือกมาหึงตอนนี้ เวลามึงเอากูมึงไม่ขอบคุณกูสักคำเลย คำว่า thank you ยังไม่มีเลยใช่ไหมพี่น้อง มึงเป็นรัฐบาลมึงไม่เคย thank you กูเลยแม้แต่นิดเดียว